กรมการขนส่งทางบก ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ชวนเช็ครถให้พร้อมก่อนใช้ในช่วงสงกรานต์กับกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับ สามารถที่จะนำรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยมาตรวจสภาพรถฟรี ยี่สิบ รายการนะครับ ตลอดอวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์บริการ ของภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ รวมแล้วเนี่ยกว่า สองพัน แห่งนะครับ ซึ่งเขาจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งบริการตรวจเช็คสภาพรถ อุปกรณ์ส่วนควบเบื้องต้นเนี่ย ยี่สิบ รายการด้วยกัน มีอะไรบ้าง เช่นการตรวจระบบเบรก สภาพยาง อุปกรณ์ปัดน้ำฝน ระดับน้ำมันเครื่องและความสกปรกของน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันเบรกและน้ำมันคลัตช์ ความตึงของสายพาน แบตเตอรี่ และการทำงานของไฟส่องสว่าง ไฟสัญญาณต่างๆเป็นต้น โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่มีความห่วงใยที่เขาต้องการจะส่งมอบความปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง สิบห้า ถึง สิบห้า มีนาคมไปจนถึง สิบห้า เมษายน ศูนย์บริการภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศนะครับ บริการ ตรวจเช็คสภาพฟรี ยี่สิบ รายการ เราสังเกตนะครับ คุณผู้ชมสังเกตที่ป้ายประชาสัมพันธ์ ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะครับ